สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดผักกูดนะคะ ผัดผักกูดกุ้งกะปิค่ะ นี่ค่ะ จะมีกุ้งนะคะ เสร็จแล้วก็ผักกูดแล้วก็เด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีพริกกระเทียมค่ะ แบบเผ็ดนิดหน่อยค่ะ เราไม่เน้นเผ็ดมาก ผักกูดค่ะ อันนี้เราก็เด็ดนะคะ ผักกูดมีสรรพคุณเยอะนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นผักที่น่ารับประทานมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันค่ะ ผักผัดผักผัดกูด ผักกับ อืม เรียกยากเหมือนกันเนาะ ผักกูดผัดกะปิค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราตั้งน้ำตั้งกระทะ พอน้ำมันร้อนใส่กุ้งลงไปค่ะ
Okay.
พริกเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นฉุนรบกวนเพื่อนบ้าน
Okay.
นะคะ แล้วก็กุ้งพอเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไป ให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป เร่งไฟเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้พริกฉุนนะคะ ใส่ผักกูดลงไปค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ผัดคล้ายๆผักบุ้งเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสกัน ผงปรุงรสหมูค่ะ แล้วก็ใส่ซอสกะปิ ซอสกะปิของลอยไทยนะคะ เขาบอกว่าใส่ปุ๊บลอยปั๊บ เราก็ลองไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเค็ม รู้สึกว่าน้ำน้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่ม อืม น่ารับประทานค่ะ หอมแล้ว ใส่เป็นเครื่องกะปิเพิ่มไปนิดนึง มันยังไม่ค่อยมีกลิ่น โอเค อืมหอมกะปิแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ มีรสชาติเค็มแล้ว โอเค แค่นี้เป็นอันเสร็จค่ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ ใส่จานค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆเมนู ผัดผักกูดกะปิกุ้งค่ะ ก็จะเรียกได้ ผัดผักกูดกะปิกุ้งค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ